ไปดูกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะจัดงานวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกรำลึกถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าพร้อมเตรียมเพิ่มค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ค่ะ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ร้อยเอกรัชตะสิทธิ์บรรณกร ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเปิดงานวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกหรือ World Ranger Day เพื่อรำลึกถึงการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า ขออภัยค่ะเจ้าหน้าที่พิทักษ์รักษาทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าทั้งบนบกและท้องทะเลภายในงานมีการวางพวงมาลาสดุดีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณอุปกรณ์ยังชีพของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและการร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณในการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องทรัพยากรธรรมชาติค่ะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมระบุว่าการจัดงานวันนี้เป็นการเชิดชูเกียรติแก่เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าซึ่งในปีงบประมาณ 2568 กรมอุทยานแห่งชาติได้รับการอนุมัติให้ปรับอัตราค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจาก 9,000 บาทเป็น 11,000 บาทโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปและจะสนับสนุนยุทโธปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่โดยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของไทยได้รับการยอมรับความสามารถในระดับโลกในด้านการลาดตระเวนซึ่งปัจจุบันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า 1 คนดูแลพื้นที่ราว 5,000 ไร่ซึ่งกระทรวงมีแนวคิดการเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่เพิ่มโดยมีเป้าหมายให้เจ้าหน้าที่ 1 คนดูแลพื้นที่ 3,000 ไร่ไปฟังเสียงของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันครับ
ประมาณสักผมว่า1ต่อสัก 3,000 เนี่ยยังพอเป็นไปได้นะครับ1ต่อ 3,000 จะดีกว่า ถ้า1ต่อ 5,000 อาจจะเยอะหน่อยแต่ว่าพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันอีกถ้าเป็นพื้นที่เรียบเนี่ย1ต่อ 5,000 ก็อาจจะเข้าถึงง่ายรถไปลาดตระเวนแต่ถ้าเป็นภูเขาสูงเนี่ยอาจจะต้องผมว่า เป็นเคส by เคสนะครับในการ พื้นที่ที่มันยากก็อาจจะเพิ่มปริมาณเจ้าหน้าที่เข้าไปเพื่อให้อัตราหารอัตราส่วนก็ลดลงแต่พื้นที่ที่เป็นโล่งกว้างใช้โดรนอากาศยานได้แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยครับ
ทั้งนี้ค่ะปัจจุบันประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าประมาณ 21,000 คนในปีที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เสียชีวิตจำนวน 11 คนเป็นของกรมอุทยาน 8 คนและกรมป่าไม้ 2 คนค่ะ